สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM 95.5 เสนอข่าวท้องถิ่น
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดสตูลจัดโครงการรูปแบบกระตุ้นการฝากครรภ์โดยการมีส่วนร่วมของพี่เลี้ยง ANC ปี 2566 ให้เห็นถึงความสำคัญและความจำเป็นของการฝากครรภ์ก่อน 12 สัปดาห์ ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวครับ เมื่อวานนี้ที่ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 7 ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล นายสุนทรพรหมเมธ นายกเทศมนตรีตำบลคลองขุด เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรูปแบบต้นแบบการกระตุ้นฝากครรภ์โดยการมีส่วนร่วมของพี่เลี้ยง ANC ปี 2566 โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองขุดสาขา เพื่อให้หญิงตั้งครรภ์ฝากครรภ์ครั้งแรกเมื่ออายุครรภ์ก่อน 12 สัปดาห์ โดยหญิงตั้งครรภ์จะได้รับการฝากครรภ์ครบ 5 ครั้ง ตามเกณฑ์เพื่อคัดกรองความเสี่ยง และได้รับการดูแลระหว่างตั้งครรภ์อย่างมีคุณภาพ สามารถป้องกันการคลอดก่อนกำหนดได้ อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาระบบงานอนามัยแม่และเด็กให้เป็นไปตามมาตรฐานงานคุณภาพ เพื่อสร้างแกนนำพี่เลี้ยง ANC ในการดูแลแม่และเด็กในพื้นที่ ทั้งนี้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองขุดสาขา ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาสุขภาพของแม่และเด็กจากการตั้งครรภ์จึงได้มีการจัดรูปแบบของการกระตุ้นการฝากครรภ์เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายควรได้รับความรู้ให้เห็นถึงความสำคัญและความจำเป็นของการฝากครรภ์ก่อน 12 สัปดาห์ เพื่อให้การดูแลหญิงตั้งครรภ์ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมต่อไป
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ radio.prd.go.th/satoon